แล้วทำไมลูกไปฉี่ไม่ทันสักทีเลยเนี่ย
ระบบสมการนี้เราแก้ได้สามแบบนะครับ แบบแรกก็คือพยายามหา x เท่ากับ
น้องวีนา ไอ้นาวีเอาเมื่อกี้นั่นแหละมาให้น้องยืม
หรือ y เท่ากับ นะครับ แล้วก็แทน ค่าใน อีกสมการ นะครับ ส่วนใหญ่จะดูที่ x กับ y อยู่เดียวๆ กรณีนี้ถ้า ถ้ามองให้ดีเนี่ยจะเห็นว่าตรงนี้มันง่ายนะครับ ก็คือมีตัวเลขน้อย
เอาเมื่อกี้แหละมาให้น้องยืม
มีตัวเลขน้อยก็คือพยายามหา y เท่ากับหรือ x เท่ากับ
ที่นาวีจับเมื่อกี้ยืม
นะครับแต่ถ้า แต่ถ้าเป็น y เท่ากับเนี่ย นะครับ จากสมการหนึ่งเนี่ยนะครับ มันจะดูง่ายกว่า
ที่นาวีจับเมื่อกี้เอามาให้ยืม
เพราะถ้าเป็น x เท่ากับนะถ้า x ไปแทนในสิบเนี่ยสิบไปคูณกับ x เนี่ยมันจะดูเยอะครับ ข้อนี้นิยมให้เป็น y เท่ากับ y เท่ากับ x นะครับ จากนั้นเลือกหนึ่งมา
สีน้ำเงินก็ได้น้ำเงิน
เราก็แทนกลับเข้าไปในสอง นะครับ หรือเลือกสองมาแทนกลับเข้าไปในหนึ่งนะครับ
มันก็จะสลับกันแบบนี้ วันแทนค่าแล้วจะได้ สิบ x บวกกับก้อนที่เป็น y นะครับ นี่คือ y ที่เราจะแทนค่า แทนค่านี้เข้าไปที่ y
มาไม่ใช่
ก็จะเป็นสองร้อยลบ x
โอ้ยทำไมหยิบยากจังวะปิดประตูเลยไม่เอาแล้ว
นะครับเท่ากับเก้าร้อยยี่สิบ พยายามหา แก้สมการหาค่าตัวแปร x เข้ามา ก็จะเป็น สิบ x
ใช้แค่นี้นาวีไม่ใช้ยากจังวะ
บวกสองร้อย ลบ x
ไม่เห็นเหรอว่าอะไรมันเป็นเกมเนี่ย
เท่ากับเก้าร้อยยี่สิบ
หยิบมามั่วเลย
นะครับ ตรงนี้ย้ายข้างสมการก็จะได้
ลุก
x เป็นเท่ากับมา ได้ x เท่ากับแล้วก็แทนค่ากลับเข้าไปใน
เดี๋ยวถ้าวันหลังฉี่แตกใส่เกงแม่จะฟาดเลยนะ
ตัวที่เป็นสมการง่ายๆ แล้วจะได้ค่า y นะครับ นิยมแทนค่ากลับเข้าไปในสมการหนึ่ง พอเห็นว่าสมการหนึ่งมันง่ายกว่า นะฮะ นี่คือวิธีที่หนึ่ง
ไปนอนเข้าที่เข้าทางของตัวเองไป
ส่วนวิธีที่สองก็คือ <coughs> จาก สองสมการนี้นะครับ จะเห็นว่าซึ่ง หนึ่งและสองสมการก็ y เท่ากับอยู่เดียวๆนะวีไปไปนู่นก่อนแป๊บนึงแป๊บนึง จะเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
y อยู่อยู่เดียวๆเพราะฉะนั้นมันก็มีอีกเรื่องนึงเปลี่ยนเป็น y เท่ากับก็จะได้เป็น y เท่ากับ สองร้อย ลบ x สมการสองนะครับ ก็เปลี่ยนเป็น y เท่ากับเหมือนกัน นะครับ เห็นว่า หนึ่ง เปลี่ยนมาเป็นอันนี้ นะครับ แล้วก็สองเปลี่ยนเป็นอันนี้นะครับ นั้น ต่างก็เท่ากับ y เพราะฉะนั้นหลักการเท่ากันของคณิตศาสตร์คือก้อนสี่เหลี่ยมนี้เท่ากัน มันก็จะได้เป็น สองร้อย ลบ x เท่ากับ เก้าร้อยยี่สิบ ลบ สิบ x นะครับ แล้วก็แก้สมการมานะครับ ลักษณะก็จะคล้ายๆกัน เนี่ยก็นิยมย้ายไปก็เป็น ก็เป็น สิบ x
ลบ x เท่ากับ เก้าร้อยยี่สิบ ลบ สองร้อย นะครับแก้สมการหา x แล้วแทนค่ากลับเข้าไปใน หนึ่ง นะครับแทนไปใน หนึ่ง อันนี้คือ วิธีที่สองแบบที่สอง มันก็มีอีกแบบนึง นะครับมีอีกแบบนึงถ้า นักเรียนเข้าใจจะเห็นว่า แบบสุดท้ายถ้าสัมประสิทธิ์ มันเท่ากันอย่างเงี้ย นะครับสัมประสิทธิ์มันเท่ากัน ไม่ว่าจะเป็นคู่ x ไปแล้ว
ใส่น้อยๆใส่น้อย
ใจก็